สวัสดีค่ะพบอับเซลเพื่งและเต็นปฏิพัทธ์ออโต้นะคะลูกค้าวันนี้เพิ่งจะพาลูกค้ามาชมโตโยต้ารีวนะคะเครื่อง2 4เจนะคะตัวนี้เราขายที่4 69,000บาทเป็นรถปี19นะคะลูกค้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเพิ่งทิ้งเบอร์โทรไวใ้ใต้คลิปนี้นะคะเราไปชมตัวรถกันเลยค่ะตัวนี้นะคะมาพร้อมกับ หลอดไฟ LED นะคะกระจางหนาเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะสีเดิมโรงงานนะคะลูกค้า,ามาพร้อมกับแบกใหม่ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะโลโก้ดูมเดิมโลโก้เดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ,คคน,ะ,คะนี่ลูกค้าได้ตู้ใหม่หตู้เลยนะคะตู้นี้นเราเบิกให้ใหม่เลยนะคะรับประกันได้นะคะส่วต้นเป็นรถเป็นเรานะคะไ,ไม่มีปัญหาแน่นอนไม่มีทิศข้อมน้ำพ่่มน,นะคะนี่โลโก้เดิมๆจากศูนย์นะคะ ะคมะาพ,พร้อมกับกระจกไฟฟ้านะคะเกียร์ธรรมดานะคะสวยๆก็บแบบนี้เลยนะคะจอ a i r b a บก ABS พร้อมนะคะลูกค้าตัวนี้6เกียร์นะคะนี่บอนาสสีดำสวยๆแบบนี้เลยค่ะ กิดลูกค้าถึงใจนะคะติดต่อเข้ามาสอบถามคุยอะไรกันก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ